ค่ะล่าสุดนะคะในวันนี้ค่ะทางด้านของนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะคะก็ได้นำเสนอต่อคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญค่ะบอกว่าอยากจะเชิญคู่ที่ขัดแย้งกันนะคะมาร่วมลงสัตยาบันร่วมกันก่อนที่จะมีการเลือกตั้งเกิดขึ้นเพื่อที่จะร่วมปฏิรูปประเทศไทยนะคะในช่วงสี่ปีข้างหน้านี้ตามแผนของคสช.ค่ะซึ่งหลังจากนั้นนะคะพลเอกประยุทธ์ก็บอกว่าจะไม่ขอยุ่งเกี่ยวกับการเมืองอีกค่ะ นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะคะได้พูดถึงกรณีที่โฆษกกระทรวงต่างประเทศสหรัฐอเมริกาเจนซากี้นั้นแสดงความไม่สบายใจต่อท่าทีของนายกรัฐมนตรีถึงการรัฐประหารในอนาคตหากไม่สามารถแก้ไขปัญหาภายในประเทศได้ว่าไม่มีความจำเป็นต้องชี้แจงกับสหรัฐค่ะเพราะว่าที่ผ่านมาก็ชี้แจงไปแล้วถึงขั้นตอนตามรถแมพและความจำเป็นที่ต้องเข้ายึดอำนาจเพื่อแก้ไขปัญหาความขัดแย้ง หลังจากที่ร่างรัฐธรรมนูญแล้วเสร็จนะคะในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้ก็จะมีการเลือกตั้งต้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า หากเลือกตั้งแล้วปัญหาไม่จบสิ้นกลับเข้าสู่วังวนเดิมดังนั้นนะคะทุกฝ่ายจึงจำเป็นต้องช่วยกันค่ะส่วนตัวก็บอกว่าจะไม่ขอยุ่งเกี่ยวกับการเมืองและจะใช้ไปใช้ชีวิตพักผ่อนนะคะเพราะถือว่าได้เข้ามาแก้ไขปัญหาความขัดแย้งแล้ว นายกยังมีการย้ำค่ะว่าอยากให้คนที่เกี่ยวข้องกับความขัดแย้งเข้ามาลงสัตยาบันไม่สร้างความขัดแย้งอีกและร่วมการปฏิรูปประเทศอีกสี่ปีตามแนวทางที่รัฐบาลชุดนี้ได้วางเอาไว้ซึ่งการประสานกับแต่ละฝ่ายควรจะเป็นหน้าที่ของคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญมากกว่ารัฐบาลซึ่งเป็นหัวหน้าคสช.เพราะจะถูกมองว่าใช้อำนาจมากเกินไปค่ะ พลเอกประยุทธ์ได้ยอมรับนะคะว่าปัญหาการเมืองขณะนี้รบกวนจิตใจในการทำงานแต่ก็ไม่ทำให้เสียสมาธิโดยเฉพาะเรื่องของอดีตนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรซึ่งถือเป็นการดูแลความปลอดภัยบุคคลสำคัญตามปกติเพราะหากเกิดอะไรขึ้นกับฝ่ายใดรัฐบาลก็ต้องรับผิดชอบอีกเมื่ออดีตนายกรัฐมนตรีนั้นเห็นว่าไม่ได้ทำผิดอะไรก็ต้องเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมตามกติกาซึ่งเรื่องนี้นะคะอดีตนายกรัฐมนตรีก็เคยบอกไว้ว่าพร้อมต่อสู้ทุกคดีตามกติกาจึงอยากให้ปฏิบัติตามด้วยค่ะ พลเอกประยุทธ์นะคะยังได้ขอความร่วมมือสื่อมวลชนช่วยกันนำเสนอข่าวการทำงานของรัฐบาลโดยเฉพาะการแก้ไขปัญหาทางเศรษฐกิจและปากท้องของประชาชนมากกว่าการให้ความสำคัญกับปัญหาทางการเมืองค่ะ